ขอกลับสบายดีพี่น้อง สบายดีสุหม่องสุบ่อน สบายดี FC ทุกท่าน ที่เคารพและฮักแพง บ่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศ
สบายดีป้าลุง
มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแม่ต้าพี่น้อง น้องคิดเข้ากอแรกก็เห็นเลยว่าซะ โอ้
อะไร
สับให้มันขาดก่อน จังนั้น น้องคิดได้ไปแล้วสอง
ใหญ่แค่ว่าใหญ่
ได้สองหน่อหม่องเดียวพี่น้อง กอเดียว
มันหากะโพดหน่อยหนึ่ง
มาเด้อพี่น้อง FC ทุกท่านทุกผู้ทุกคน มาหาหน่อไม้นำน้องคิดเด้อ ยามเช้าพี่น้อง บุกป่าหน่อไม้อีกแล้ว กับน้องคิด น้องอ้อย น้องออน เลาะไปนำกันพี่น้อง น้องอ้อยเห็นหน่อไม้สีแหล่ว่าซะ คนปูลู นี่คือหน่อไม้โจดนี่เอง สับเนาะ บ่ขุดลงเลิกปานใดก็ได้หน่อไม้โจด มันสิแข็ง
เฮาสับเป็น
ฮะ แข็งอยู่ อ้าว ยับขึ้นมาพี่ ยอดนี่ก็ป๊ากโดย ยับขึ้นอีก หน่อไม้โจดมันสิยอดแบบนี้ มันป่ามันดง อ้า น้องอ้อยลืมสบายดีป้าลุงบ่จัก
สบายดีป้าลุง
บ่ <laughs> ข้าแต่เอาหน่อไม้ เพิ่นบ่เคยเห็นหน่อไม้แหล่เพิ่นน่ะ มาบาดนี้เขาเจ้าเฮ็ดฮั้วอ้อมไว้แล้วพี่น้อง ข้างเบิ่งนั่น โอ้ สะออน เจ็ด เอิ้นหาน้องคิดกับพี่น้อง ภาพพี่น้อง จะภาพหน่อไม้ขาวพี่น้อง ยอดขาวๆเลยพี่น้อง โอ้ คนปูลูอยู่ แม่ต้าสิได้สับพี่น้อง สับก่อนพี่น้อง น้องคิดยังบ่ทันมาเลย ไอออกมาแล้วพี่น้อง นี่ หน่อนางขาวเลยพี่น้องเอ้ย หน่อนางขาวบักใหญ่ เลาะไปนำกันอีกพี่น้องจ้า มาหาหน่อไม้พี่น้อง กะได้ทั้งหน่อนางขาวแล้วกะตัวเหี่ยวเนาะ ตัวเหี่ยวเฮาก็สิมาเฮ็ดหน่อไม้ส้ม หน่อนางขาวเฮาก็สิมาต้มพี่น้อง ปูนหาคักคือหยังนี่ ไปไปไป เลาะไป โอ้ ส่องอีก โอ้ น้องอ้อยไปก่อนแล้วนี่ น้องอ้อยเมาเลยอยู่ทางหน้าผู้ ซับอืออะอืออะอยู่ น้องคิดพายถุงผู้ เลาะไปนำกันนะพี่น้องจ๋า น้องคิดกุมเอาหน่อไม้ เห็นบ่น่ะ น้องอ้อยสับอยู่ข้าง กุม สับให้ขาด
บ่ได้ ข่อยบ่ยอม
บ่ได้ข่อยบ่ยอมบ่ซะ พายถุง พายถุงกระสอบอีก
พรานป่าพี่
พรานป่า
นี่พรานป่า แม่
น้องคิด นาน มาทีหลังน้องอ้อยได้หน่อบักใหญ่
โอ้ มันตาดีอะค่ะป้าลุง
โอ้ย น้องอ้อยบ่เห็นหน่อไม้พ้นแล้วขนาด
แม่กระตายไม่ตาย น้องคิดอันบักใหญ่
นี่หน่อนี่ก็พ้นอยู่นี่น้องคิด ป้า ไม่บ่
เฉย
เห็นอีกแล้วว่าซะ เบิ่งหยุด น้อง หน่อนางขาวพี่น้อง ไม้โจด
ข้างนี่
แม่น <laughs> น้องอ้อยเห็นปาดว่าซั่น แวดโหว่าซั่น ลอยได้หน่อว่าซั่นพี่น้อง <laughs> สองหน่อ สามหน่อพี่น้อง ตัวนี้สี่หน่อน้อยนะ ห้าหน่อพี่น้อง จุ่มกันอยู่พี่น้องเอ้ย หกหน่อเด้นะ เห็นบ่ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ดหน่อข้างนี้พี่น้อง ได้สิให้เบิ่ง แม่น นี่ หน่อนี่หน่อบักใหญ่เลยพี่น้อง เป็นหน่อไม้โจดพี่น้อง หาน้องคิดมาสับให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมนำกันพี่น้องจ๋า น้องคิดยังมาบ่ฮอดเลย สอนกันอยู่พี่น้อง จิมจิมกันออกมา ป้า พี่น้อง น้องคิดมาเจอหน่อไม้แล้ว หือ สับเนี่ยออกมาอีก พอมันจะแข็งเลยได้หน่อไม้เด่น พี่น้อง อ้าว ใกล้ๆ อ้าว จวดเลย ได้แล้ว เอาละ ทำนั่นละ ตัวในอีกสอง จับให้มันขาด ก็เดียวพี่น้อง หาก็ได้สอง นี่คือสาม ถ้าพี่น้อง น้องคิดเอาไปละสาม นั่นคือตัวที่สี่ สับได้บ่ จับหันแล้ว บ่ต้อง เออ จวด อ้าว จวด จวด เฮ้ย เบียดเลย เบียดหาทาง เออ เออ ตัวในเด้
ถ้ามีแตนฮะก็โอเคเลย
ทำมีแตนแหล่เลย
โอเค
จวดบ่เอาเขาในไปได้ก็ได้ เออแค่นั้นฮะ ข้างนั้นแห้งใหญ่ ไปเลาะไปนำกันพี่น้อง ลองขีดคุดแล้ว หน่อนางขาว ผมก็ถือธงของเพิ่นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นซับข้างนั้น เออ นั่นแหละ จูบ โอน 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 เกกะบ่ได้น้องคิด จูบ จูบ ตอนนี้แห้งหน่อใหญ่พี่น้อง โอ้ โอ้ ใช้เบิ่งน้องไม้น้องคิดก่อนบาน เบิ่งค่ะ โอ้เพิ่นได้หน่อใหญ่อีกพี่น้องโอ้ เพิ่นใส่กระสอบ ถงเอาเด้ น้องคิดกับมาน เก่งๆน้องคิดนี่ กุ้มปากพอใหญ่ไม่ใหญ่แล้วหาหน่อไม้นี่ ไปเลาะไปแล้วกันอีกพี่น้อง อ้าวน้องคิดเห็นอีกแล้วป้า ยอดบักใหญ่
เอาไป มันจะด้านไปทางหลุม
เออทางลมมันแข็งบ่ ปาดพี่น้อง ยอดหน่อไม้สังเกตยอดหน่อไม้พี่น้อง น้องคิดจัดการ
เส้นใหญ่นะ
นี่น่ะ
เดี๋ยวมันจะสั่นเกินนะ
ยอดบางใหญ่เลยเปลี่ยนเสียมว่าซั่นน้องคิด เอาเสิงๆเลยจุบอะไร
เออ บาทเดียวไปเลย
บาดเดียว ยังบ่ขาด จุบอีก หักเอาอีก
รอบนี้ฮะ
รอบนี้หักว่าซั่นน้องคิดว่า โอ้ยเหือย่อยเหือย่างน้องคิดยังบ่กินบ่ โอ้ยยังให้พ่อใหญ่เบิ่งดูยอดหน่อไม้ ผู้ ยอดบางใหญ่เลย โอ้ ปาดพี่น้อง น้องขีดได้ยอดบางใหญ่
ตามหลังหนังอ่อน
ตำหลังน้องอ้อยตัวน่ะ มันบ่แม่นบ่พ่นน่ะบ่แม่นบ่สอบเบิ่งดูค่ะ
ตัวใด
ตัวสีอันน้านี่หลอมตัวนี้
ตัวใด
อันยับขึ้นมาเออ บ่แม่น เราไปนำกันอีกพี่น้องน้องขีดเอาไปแล้วยอดบักใหญ่เลย อีกแล้วพี่น้อง หนอนางขาวว่าซั่นโอ้ยผู้ ให้สิเอาจำหักเลยบ่นี่ โอ้ เฮ้ย เป็นเห็นหน่อนางขาวปุ้ยหน่อขาวเพิ่นว่า เลาะไปนำกันอีกพี่น้องโอ้ได้หน่อไม้ขาวอ่ะสันน้องอ้อยว่ะ ดีใจจังเลย
ถ้าก็สิได้เอง
หากะสิได้ว่าซะป้าดตัวน้องกิดได้ไปสองสามอัน
นี่มันเป็นแบบนี้เด้นี่มันเป็นแบบนี้ แล้วก็พูดขึ้นมา
เออ แมน
เห็น
ส่วนบ่ได้เอาเสียมนะส่วนออกมาบ่ได้บ่ เสียมนั่นเคลียร์ออกมาเคลียร์ทั้งขางมันนะ
บ่ยอมได้ค่ะ
ถอยบ่ยอมได้ว่าซะหมุนเลยฮะ
จับเอาโลด
น้องขีดหมุนอีกแหละ
โอ้
หวาย <laughs> เมื่อยแห้งพี่น้อง เฮ้ยแต่สิได้ยอดหนึ่งสายบุก
สายบุ๊กนะ แถวนี้นะน้ำเบิดเห็ดให้มันเต้นเบิดเลย
นะแซวนี่น้ำเห็ดให้เป็น ลุยไปเลยว่าซะพี่ยอดเนี่ย เลาะไปน้องกันอีกพี่น้อง ต่อก็ที่สองต่อมาอีกแล้วพี่น้องฮะน้องขีดบุกอีกแล้ว เห็นหน่อไม้ โอ้ เสาะเบิ่งอีก หน่อบางใหญ่นะพี่น้องโอ้ จวด เป็นตะหมวนเลยได้น้องขีดซับ หมุนอย่างเดียวสายลุยอยู่
เบิ่งสภาพหัว
สภาพผู้ <laughs> บ่ให้เว้า <laughs> เยี่ยม <laughs> หลอบบรรยากาศอีกพี่น้องมันมัน ขีดพร้อมลุยอีกแล้วพี่น้องหน่อไม้ขาวอีกแล้วซับให้มันขาด อ่า อ่า
แข็งมัน
หักเราไปยังหักมันดู นั่น เรียบร้อย <laughs> หลอบบรรยากาศอีกพี่น้อง
น่ะแหนงมัน แหนง
แหนงมัน เอาแต่ยอดอย่างเดียวบ่เอาแหนง เราไปแล้วกันพี่น้องมันๆหาหน่อไม้มานี่
โอ้
กิดพร้อมลุยอีกแล้วพี่น้องโอ้น เจออีกแล้วซับขึ้นอีก ซับขึ้นอีกก็ได้นำมาโจด นั่น โหดยอดบางใหญ่เลย
ไง
เหนื่อย พายกระสอบอีก หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยตามภาษาบ้านเฮาแบบนี้แหละพี่น้อง ก็จะได้ หมุนป่าหมุนดงพี่น้องหาหน่อไม้ ขาดแล้ว นั่น จับปลาจุบ นั่น พายไปต่อ <laughs> มันพี่น้องรอไปนำกันเด้อจ้า พี่น้อง เฮียงกันพี่น้อง เฮียงกันเบิ่งใกล้ๆเลย
นี่แม่ป้าโคตรนานเลย
อ้าว น้องอ้อยเว้าแล้วเดี๋ยวแม่ตาโคตรหมานเสือน้องกินสิซับเลยให้แม่ต้าซับ
สับรถ
ดินแตกเหอะพี่น้อง
โอ้ไปลุง
ดินแตกเหอะพี่น้อง
ดินแตกเหอะเพิ่นว่ะ หืม
จวดจ้า จวดจ้า
หืม
จวดจ้า หนัง ได้ไปแล้วหน่อหนึ่ง
นางขาวไปเลย
ตัวนี้ ลองหมกตัวนี้บ่ ลองสำหรับเอาได้ ทำไมบางอาจเกาะกัน
เบิ่งไปลุงแม่ต้าหมุน
หมดนี่
เผื่อหน่อไม้ไปลุงเอ้ย
เห็นแหละเขาต้องเอาให้ได้
บ่ยอมแพ้
มันยอมแพ้ มันยอมแพ้มัน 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 โอ้
ป๊าดตัวไปลุงเลย บ่ยอมแพ้เพิ่นว่า
น้องเฮาก็สิเคยเห็น โพดโพพี่น้อง น้อง
โพดโพไปลุง
สองเฮียงกันเลยพี่น้อง สัมป้า
สำเอื้อยกับน้อง
กว่าพี่แข่งอีก
แม่น
เลาะไปนำกันอีกพี่น้องมันๆ มานี่ ก็เดียวตักสองอันพี่น้องเอ้ย
แม่น
โพดโพ
เราไปนำกันปะลุง
พี่น้อง
บ่แม่
สงสัยสิได้พากันหาบพี่น้อง
คือบ้านนครแก่น
อันนี้คือน้องคิด อันนี้
หน่อไม้ไผว่ามากิน เขาจับเอามากิน เออ
อันนี้ของแม่ต้า อันนี้ของน้องออน เต็มถุงกระสอบ ของน้องอ้อยเต็มกระตา ป๊าดเลย เมือต้มกินพี่น้อง แซ่บแน่นอน สะออนแต่หน่อนางขาวน้องออนว่ะ
แม่น
เทียบใส่
ได้หลายก็บ่สู้หน่อนางขาว มันใหญ่
เสียใส่แข้งน้องคิด สำคัญ สำคัญกับแข้งหรือใหญ่กว่าน้องคิด ไปเมือนำกันพี่น้อง พี่น้องน้องอ้อยบ่น
ลงพี่ ลงพี่ แค่ป่าลงพี่
บานมาก็ลำบาก แต่บานเมือก็ยังหนัก
โทรศัพท์มาเด้ เห็นยัง
เลาะไปนำกันพี่น้อง เฮาก็สิได้เมือแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ น้องอ้อยนคร น้องคิดนะหาม เด้อพี่น้องมาเนี่ยก็สมาพาควรแม่ต้าขอลาจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาหาดูหาชมช่องของแม่ต้าได้เด้อพี่น้อง สบายดี พ้อกันคลิปหน้านะจ้า